อ่ะ อ่ะพี่เป็นไงมั่งอ่ะให้ไปปลูกกล้วยออนไลน์อ่ะเขาเป็นยังไงมั่งไปปลูกกล้วยออนไลน์
ก็
ได้ตังค์กับเขาหรือยัง
ก็ปลูกไว้เนี่ยเพิ่งเข้าไปดูเนี่ยก็ประมาณเนี้ย
ไหนดูดิ โอ้ยได้เยอะนี่ว่า นี่ไม่ดูมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูนานๆนะเข้าไปดูสักทีมันมีวิธีการปลูกยังไงจะทำยังไงอธิบายมาให้ฟังหน่อยสิ
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
เผื่อใครก็สเผื่อใครก็สนใจอยากจะทำมั่งเผื่อพี่จะไปชวนเขามาทำมั่ง
ง่ายนิดเดียวพี่พี่ก็แชร์ลิงก์ให้เขาไปนะ พอพี่แชร์ลิงก์ให้เขาใช่ไหม พี่ก็ชวนเขาเข้าระบบเลยส่งเข้าห้องรวมคนหนึ่งหกแปดกุนซือวิไลเดี๋ยวหนูส่งลิงก์ให้ พี่ชวนเขาเข้าระบบปุ๊บนะเดี๋ยวระบบก็ทำงานสอนเขาปลูกตั้งแต่ปลูกเติมเงินชวนคน พี่ไม่ต้องทำอะไรระบบทำให้พี่หมดเลย
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายจะตาย เออก็ดูสิเนี่ยของพี่อยู่ๆก็มีเงินเข้าเนี่ย ง่ายไหมอ่ะ
เออง่ายอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปชวน
อ่ะกดออกไปไหนแล้ววะ
ต้องไปชวนคนมาทำเยอะ
เนี่ยดูที่ของพี่เนี่ยอยู่ๆก็มีเงินเนี่ยตั้งห้าห้าพันสามเนี่ย
ๆเออ
เออแถมได้ฝั่งพ็อกเก็ตอีกเนี่ย
เออง่าย
เห็นไหม ง่ายจะตายให้ให้ระบบทำงานให้ ปลูกกล้วยมันก็ใช้งบแค่สามร้อยพอพี่ซื้อสามร้อยเข้าไปแล้วอ่ะมันก็จะมีกล้วยขึ้นมา มีต้นกล้วยขึ้นมาพี่อยากรู้ใช่ไหมว่าเงินพี่มันมายังไงดูอย่างนี้ นี่แอปพี่ก็มีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม พี่ก็แค่ใส่รหัสอย่างที่พี่เคยใส่นั่นแหละ ใช่ไหมพอพี่เข้ามาต้านี้ใช่ไหมหน้าเงินพี่เมื่อกี้เนี่ย พี่ก็กดไปที่เกมพุตตี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่จะตรวจสอบได้ว่าใครมาซื้อกล้วยพี่บ้างเออรู้ไหมว่ามันง่าย เนี่ยพี่เติมเงิน ดี แท็ก True Move ก็ได้พี่มีตั้งเจ็ดร้อยอ่ะไม่ต้องใช้เงินสด เดี๋ยวดูนะ รอเน็ตพี่ก่อนเน็ตพี่ช้ามากเลยอ่ะกดเข้าที่ Happy Fruity เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวได้ตังเดี๋ยวได้ตังค์ขาย
นี่กดเข้า Happy Fruity
เดี๋ยวได้ตังค์ขายกล้วยเอาไปเติมเน็ต
อืม แปลงได้แปลงได้เมื่อกี้มีห้าพันแปลงออกมาก็ได้ตั้งสามพันกว่าสิ
อ่าเห็นไหม
แปลงได้แปลงได้แปลงกับหนูก็ได้นะหนูมีร้านค้า แปลงวันนี้พรุ่งนี้ใส่สายเงินก็โอนโอนเข้าพ็อกเก็ตแล้วพี่ก็ไปถอนเอา
โอ้ง่ายอย่างนั้นเชียว
โอ้โธ่เดี๋ยวนี้ไฮเทคแล้วพี่หมดยุคสมัยที่จะไปสต็อกของกองสินค้าหรือว่าไปแพ็คส่งกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาจับเงินในอากาศกันแล้วนี่มันยุคใหม่ล่าสุดเลยนะหนูจะบอกให้
อืมดีแท้
เออมันไม่ดีจะทำทำไม แล้วปลูกไปเรื่อยๆนะแล้วเรามีคนมาปลูกกับเราเยอะๆอะเราได้ passive อีกนะเรามีรายเดือนอีกนะ เอาเงินตรงเนี้ยไปช้อปปิ้งก็ได้พี่ชอบกินน้ำพริกไตปลาใช่ไหมพี่ก็เอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อน้ำพริกไตปลาในศิวิไลอ่ะ เขามีไลฟ์สดขายส่งฟรีด้วย
อืม
ครบอ่ะ ข้าวสารก็มีนะ โคตรสบายอ่ะบอกเลย ทำศิวิไลไม่อดตายหรอกพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวจะได้ไปชวนคนมาทำเยอะ
บอกเลย เออ ชวนเขามาเหอะ ไปบอกบุญเขาให้เขามีทางรอดเหมือนเรา เขาจะได้มีบางคนเขาไม่มีเงินเนี่ยแค่สามร้อยเขาซื้อทิ้งไว้แล้วเขาก็ไปบอกต่อ แค่คนสองคนเขาก็ขายกล้วยได้ เขาก็มีเงินซื้อข้าวแล้ว เขามีเงินซื้อข้าวซื้อแฟบซื้อยาสระผมซื้อได้ทุกอย่างเลยนะ โดยที่เขาไม่ต้องเอาเงินเดือนของเขามาซื้อของข้างนอกอะ่ะ เขาสามารถเอาเงินจากการขายกล้วยที่ได้เป็น voucher เนี่ยซื้อสินค้าในแอปศิวิไลมอลได้หมดทุกอย่างเลย
ๆโอ้ดี
ดีใช่ป่ะ
ครบครันในที่เดียว
พูดดังๆอืมใช่มันครบนี่ไงเห็นไหมมันจะขึ้นร้านผลไม้แบบนี้ใช่ไหมพี่ไม่เคยกดเข้ามาดูใช่ไหมนี่พี่ดูนะ
ทำแล้วก็ไม่เคยมาดูหรอก
นี่ไงพอปลูกกล้วยเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูว่ามีใครมาซื้อกล้วยเราบ้าง แล้วเราจะรู้ว่าใครมาซื้อบ้างเงินมันมาจากไหนแล้วมันไปไหนบ้าง ถ้าไม่เคยมาดูเลยเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมอย่างตัวอื่นอ่ะเราไม่สามารถไปตรวจสอบได้ว่าเงินมันไปทางไหนมาทางไหนใช่ป่ะแต่ของของศรีวิไลมันโปร่งใสเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพี่ขายไปต้องหลายต้นแล้วเนี่ย นี่ไงพี่ก็จะเห็นคนมาซื้อพี่เนี่ยเห็นไหมใครบ้างก็ไม่รู้ที่พี่ไม่รู้จักอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ยจนพอหมดต้นนะ พี่ก็จะเข้าหกร้อยใช่ไหมพอหมดต้นปุ๊บเขาก็จะหักไว้สองสองหวีก็สามร้อยแล้วก็ขึ้นต้นใหม่ให้พี่เลย เนี่ยพี่ไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าพี่ไม่เคยมายุ่งกับมันเลย บอกให้ซื้อบอกให้ทำก็ทำไว้อย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็ได้เงินไปแบบงงๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยใครซื้อเรารู้เลยเห็นไหมใครซื้อ ใครซื้ออะไรไปบ้าง อ๋อ มันได้ห้าพันเพราะแบบนี้เอง เห็นไหมเนี่ยเราก็จะรู้เนี่ย
แอปเปิลมีสามคนแล้ว
เออ เราได้ห้าพันเพราะแบบนี้เองอ๋อหายไปไหนแล้วแตะนิดเดียวไปแนบเวลาโหลดโหลดต้องนาน เนี่ยเห็นไหมเออทำงานกับระบบอะทำง่าย มีคนทำงานให้แล้ว เราแค่เอาคนเข้าระบบแล้วรับทรัพย์อย่างเดียวสบายจะตาย ไม่ต้องไปเรียนยิงแอดไม่ต้องไปเรียนไลฟ์สดไปเรียนสร้างตัวตนอะไรไม่ต้องทำให้หมดแล้วผู้นำอ่ะ ทั้งไลฟ์สด ทั้งสอนงาน ทั้งสอนวิธีการต่างๆ แค่คุณมีหน้าที่อย่างเดียว พาคนเข้ามาฟัง และให้เขาตัดสินใจเอาว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ เราไม่เกี่ยว เรามีหน้าที่คือ
ชวนมา
ใช่ ชวนมาฟัง เปิดโอกาสให้เขา ให้เขามีโอกาสรอด ให้เขาเห็นทางรอดอีกทางหนึ่ง ส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำมันก็ขึ้นอยู่กับของเขาแล้วล่ะ ว่าเขาอยากจะมีทางรอดเขาเข้าใจมากแค่ไหน บางคนอ่ะเขามาฟังรอบเดียวเขาไม่เข้าใจอ่ะเขาก็จะมาฟังหลายๆรอบ พอเขาเข้าใจแล้วอ่ะเขาก็จะเออตัดสินใจทำ แต่บางคนก็ช่องน้อยแต่พอตัวเข้ามาฟังยังไม่ทันจะรู้เรื่องรู้ราวเลย ออกแล้ว ลูกโซ่และไอ้นี่และอันนี้คือพวกปิดโอกาสให้ตัวเอง ถ้าคนที่เขาดิ้นรนหาทางรอดอ่ะเขาจะเปิดให้ตัวโอกาสให้ตัวเองแล้วศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจทำหรือไม่ทำแต่ถ้าคนที่แบบเปิดมาปุ๊บเจอ ดูแล้ววันสองวันเริ่มเข้าใจเนี่ยเขาตัดสินใจทำเขาทำเลย แล้วพวกนี้สำเร็จเยอะในกลุ่มพวกหนูมีนักลงทุนมาเจอนะเห็นประโยชน์แบบพวกพี่นาลีพี่อะไรเงี้ยเขาไปโดนหลอกมาเยอะเนอะจากค่ายจากแบรนด์ใหญ่ๆอ่ะเขาก็มาปิดวันปิดทูตุ้มตุ้มตุ้มทำสวนผลไม้ตุ้มตุ้มตุ้มได้เงินกลับไปเป็นแสน แต่พวกเนี้ยถ้าเราอยากรู้เราต้องเข้ามาเรียนไง ฟังจากหนูพูดมันก็เหมือนหนูพูดคนเดียวใช่ป่ะแต่ถ้าเข้าไปในห้องเรียนอ่ะมันจะเหมือนกับว่าได้เห็นตัวคนจริงๆที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆที่เขาทำได้จริงมาบอกแล้วมันใช้ใช้การใช้งบไม่เยอะงบที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงไงพี่
คนที่เขาทำสำเร็จแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ใช่ มันมีตัวตนจริงเออเราเข้าไปเรียนรู้ได้เขาไม่ได้บอกว่าหนูไม่ได้บอกพี่ว่าพี่พาใครมาต้องบังคับให้เขาซื้อกล้วยเลยนะไม่ใช่ พาใครมาให้เขามาเรียนพี่ให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะปลูกหรือไม่ปลูก แล้วเราก็ไม่สนุไม่สนับสนุนให้ใครไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อทำเพื่อมาปลูกสวนนะไม่ต้อง คุณปลูกเมื่อไหร่คุณก็ได้เมื่อนั้น คุณลงทุนสามร้อยวันนี้วันรุ่งขึ้นคุณมีเงินมาคุณอยากปลูกส้มต่อคุณก็ปลูกไปเลยไม่เป็นไร ไม่มีการมาห้ามว่าไม่ได้นะคุณต้องปลูก คุณต้องปลูกกล้วยนะแล้วคุณค่อยปลูกส้มไม่ใช่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีงบเยอะคุณมีเป็นหมื่นคุณอยากจะปลูกทุเรียนแล้วก็ไปปลูกแอปเปิลปลูก ส้มปลูกกล้วยก็แล้วแต่คุณเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ความคิดเพราะราคามันต่างกันเยอะ กล้วยขายหวีหนึ่งได้ร้อยห้าสิบทุเรียนขายลูกหนึ่งได้สามพันใช่ไหมนักธุรกิจมาเจอเขาก็ว้าวแล้วอ่ะเขาลงทุนครั้งเดียวอ่ะแต่เขาขายได้ตลอดชีวิตอ่ะ มันเป็น passive อ่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปชวนคนเยอะแยะ ทำเองจบ เอาเข้าไม่ได้อีกแล้วโอเค จบไป นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละพี่
โอเค
เน็ตดูเน็ตดูเน็ตเขาอ่ะ ดูเน็ต ประมาณนั้นแหละถ้าเกิดว่ามีคนนั่นก็เอาคัดลอกลิงก์ส่งให้เขาไป งั้นวันนี้เข้าใจแล้วนะโอเค
เข้าใจแล้ว
บายบาย
บาย
ไปนะคะ